จึงมีความเร่งด่วนนะครับ ในทุก
เรียนผู้แทนศาสนา ที่เคารพ
ธนมกวันเลขาธิการมูลนิธิสหพันธ์ครอบครัวเพื่อความสามัคคีเสริมสถาบันครอบครัวให้เข้มแข็งมีคุณธรรมจริยธรรม อีสานวิทยาเขตสุรินทร์ ท่านประธานมูลนิธิสหพันธ์ครอบครัว
มีความกตัญญูกตเวที
ท่านเทพพงษ์เจริญรัตน์ปลัดอำเภอเมืองสุรินทร์ ท่านบัญชัยวัตถุนิยม การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวมีผลกระทบต่อโดยตรงต่อสถาบันครอบครัว เป็นรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายจากพลตรีธนัทโหนวัฒนา ผู้ว่าการจังหวัดให้มาเป็นประธานเปิดงานฉลองครอบครัว รับพรศาสนา
ที่แท้จริงและปรารถนาที่ทำให้สายเลือดของเรานั้นปราศจากมลทินนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงนะครับ
มีการเจริญเติบโตตามวัยได้ ทำให้เกิดผลกระทบต่อสังคมในแง่มุมต่างๆเช่น
Person also can drink and you can think about your future husband ครับมองตาสามีครับแล้วก็นึกถึงความรักสามีแล้วดื่มครึ่งแก้วครับ
เชิญดื่มได้เลยครับครึ่งแก้ว
ครับหลังจากนั้นครับสามีทำความเคารพภรรยาครับแล้วก็รับแก้วจากภรรยาครับ มองตาภรรยาครับแล้วก็นึกถึงความรักของภรรยาที่มีต่อท่านครับแล้วดื่มอีกครึ่งแก้วครับ
เลยครับดื่มให้หมด
นะครับช่างกล้องบางคนบอกไม่พอครับหอมแก้มอีกครั้งหนึ่งครับหอมแก้มมากกว่านี้ครับ ต้องถ่ายรูปเก็บไปถ่ายนะครับ
มีสั่ง
ขอบคุณครับ
โอ้โหคนนี้นี่สวยสุดในงานเลย
รูปครับหนึ่งสอง โอเคครับ